ลงมือ เอาแล้วไงเห็นไหมข้าอยากจะพูดนะเนี่ย เห็นเลย
เฮ้ย เฮ้ย พวกมันซุ่มอยู่รีบหนีเร็ว เฮ้ย รีบไปสิ
คุ้มกันองค์หญิงว่า
รับทราบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คารวะองค์หญิง
เดินไป
มุตุกหลิวขจีเป็น
ปล่อยก็ได้ปล่อยข้าไม่รู้เรื่องจับเขามาทำไม จับเขามาทำไม
ดาบอยู่ในมือ
องค์หญิงข้าตรวจสอบแล้วพวกมันเป็นคนของตึกน้ำไหลแมงกาเป็นลูกน้องของจูงวนจริง
การมาของข้าครั้งนี้เป็นความลับพวกเม้งกามันรู้ได้ยังไงหรือว่างานนี้จะมีไส้ศึก
ทูลองค์หญิง แล้วจะจัดการพวกมันยังไงดี
เก็บไว้ก็เท่านั้นฆ่าซะ ข้ารับปากเสด็จพ่อไว้ หากฆ่าพวกมารไม่สำเร็จไม่เพียงข้าพวกเจ้าทุกคนก็มีโทษด้วยโบราณว่ารู้เขารู้เราจึงรบชนะ เส้นคุณ
ครับ
ท่านเป็นคนในยุทธภพต้องรู้เรื่องพวกมารนี่ดี ไหนลองเล่าให้ข้าฟังสิ
ครับ ตามที่ข้าน้อยทราบ นิกายเมงกาเข้าแผ่นดินของเราตั้งแต่สมัยถัง เป็นนิกายของพวกอาหรับ ยุคนั้นเรียกว่านิกายแมนี บ้างก็เรียกว่านิกายเมฆขาว พวกสาวกเรียกกันเองว่าเมงกา พวกชาวยุทธเรียกว่านิกายมาร
ก็แปลว่าคนพวกนี้เข้มแข็งมากสินะ
นั่นมันเมื่อก่อน
แปลว่าอะไร
ตั้งแต่เอียงเต็งทีประมุขนิกายคนที่33ตายไปพวกมันก็แย่งชิงตำแหน่งกันเองจนฆ่าฟันกันตายเมงกาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ
ก็แปลว่าภายในเม้งกาเกิดการแตกแยก การปราบพวกมันก็เป็นเรื่องง่ายละสิ
ใช่
เส้นคุณมีอะไรก็พูดมา
ครับ หลายปีก่อนอี้เซียวได้กลับสู่ยอดเขาโชติช่วง รับรักษาการตำแหน่งประมุข เม้งกาก็ ฟื้นตัว ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทว่าเอี้ยเซียวเห็นแก่การล้างแค้นให้กีเฮียวปูเป็นหลัก ตามรังควานงอใบไม่เลิกลา
ดูท่าทางท่านรู้เรื่องในเม้งกาดีนี่
อ๋อเพื่อรับใช้องค์หญิง ข้าน้อยจึงได้ทุ่มเท แต่ทำไมตึกน้ำไหลถึงไม่ฟังคำสั่งของเอียเซียว แอบมาลงมือเช่นนี้ องค์หญิง
ท่านมารดำมารขาว พวกท่านไปสืบดูสิว่ามีศิษย์ง้อใบอยู่แถวนี้ไหม
ครับ
ครับ
ข้าจะใช้ความบาดหมางของเม้งกับง้อใบให้เป็นประโยชน์
ไปทางโน้นไปโน้น
ทางไหนอะ
ร้านญาติข้าอยู่ทางโน้นนะแต่ไปฝั่งนี้ดีกว่าไปฝั่งนี้
ญาติเจ้าหมดนั่นแหละที่ตลาดนี่ญาติเจ้า
เชิญครับถ้ามั่นใจว่ามีตังค์เชิญเลยครับเชิญนั่งในครับ ข้างบนก็ได้ครับถ้ามีตังค์เชิญเลยครับข้างบนก็ได้ครับ อาหารตามสั่งก็มีนะครับสั่งของบ้างนะครับ
นั่นศิษย์ง้อใบใช่ไหม ข้าถามว่า พวกเจ้าใช่ศิษย์ง้อใบหรือเปล่า
ใช่แล้วจะทำไม
วิเศษ
จะเป็นใคร
ไปเถอะกลับเถอะไม่เอาละ นั่งบนแล้วได้ไงไปกินนั่งข้างล่างก็ดีแล้ว ข้างบนค่อยๆนะครับข้างล่างจะกินอาหารกันครับอ้าวตีกันแล้วครับ
เจ้าก็เป็นศิษย์ง้อใบด้วย
ศิษย์ง้อใบจิ๋วจี้เยีย
กรุณาค่อยๆครับกินทานอาหารข้างบนนะครับ เฮ้ย
ปล่อยให้นางกลับไป บอกแม่ชีมิกจ้อว่า คนที่ทำร้ายพวกนางคือพวกเราเม้งกา
เม้งกา เม้งกา เป็นพวกมันอีกแล้ว
ศิษย์ไม่เอาไหน
จดหมายล่ะจดหมายที่จะส่งให้นักพรตเตียล่ะ
ข้าซ่อนจดหมายไว้ในตัวแล้ว เคราะห์ดีที่พวกมันไม่ได้ค้นตัวข้า
เฮ้ย เพราะเจ้ากับบูตึงมีวาสนาต่อกัน ข้าถึงใช้เจ้าให้ไปส่งจดหมาย หวังว่าพวกเขาจะยอมร่วมมือกับเรากำจัดพวกมารนั่น แต่พวกมารนั่น มันรังควานข้านัก ได้ งานนี้ข้าจะออกโรงเชิญทุกสำนัก ร่วมกันกำจัดมารร้ายเอง
เอ๊ะเจ้าเป๋ทำไมเจ้ายังไม่ไปอีกอะ
อืม โอ้ โอ้ยโอ้ย
นี่เจ้าอยู่ที่นี่มา4 วันแล้วนะ
โอ้
เขาบอกให้เจ้าไปตั้งแต่วันที่2แล้วนี่นี่จะหน้าด้านอยู่ได้
โอ้โหหอมจังเลยจะเอาอะไรมาฝากข้าเหรอ
ไก่ย่างตัวหนึ่งแล้วก็หมานโถ
อ๋อเจ้ารู้ว่าข้าหิวใช่ไหมล่ะขอบใจมากนะ
เอ๊ะ เจ้าคิดว่าข้าเอาของกินมาฝากเจ้างั้นเหรอ
อืม อืม <chuckles> เออ
ยังจะมาทำหน้าเป็นอีก ข้าไม่ให้เจ้ากินหรอกหมานโถเนี่ยนะข้าว่าข้าโยนทิ้งดีกว่า
อืม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโยนของกินทิ้งแบบนี้เดี๋ยวก็โดนฟ้าดินลงโทษหรอก
คนที่ข้าอยากเจอก็ไม่รู้อยู่ไหนฟ้าอยากลงโทษก็ลงไปสิ
อ๋อเจ้าหาคนอยู่เหรอ เพื่อนหรือว่าญาติล่ะฮะ
เป็นคนที่ข้าแอบชอบตอนเด็กเนอะ มองหน้าหาเรื่องหรือไง หรือว่าหน้าข้าน่าเกลียดกว่าเดิมอะฮะ
อืม หน้าของเจ้าน่ะดูแย่กว่าตอนที่ข้าเจอครั้งแรกอีกผิวก็ดำกว่าเก่าด้วย แต่เจ้า ไม่ต้องกังวลหรอกนะ อืม อย่ากลัวไปเลย ขอแค่เจ้าน่ะเป็นคนดีเท่านั้นจะสวยหรือไม่สวยมันก็ไม่สำคัญหรอก ความจริงแล้ว แม่ข้าเคยบอกว่า ผู้หญิงยิ่งสวยมากเท่าไหร่จิตใจก็ยิ่งร้ายกาจมากยิ่งหลอกคนเก่ง เมื่อก่อนข้าไม่เข้าใจ จนข้าได้พบกับ จูก้าวจินเข้า ข้าถึง
นี่เจ้ารู้จักจูเก้าจินเหรอ
ข้าไม่อยากจะพูดถึงนางหรอก
แล้วพ่อกับแม่ของเจ้าล่ะ
ตายหมดแล้ว
ตายแล้ว งั้นเจ้าก็เป็นกำพร้านะสิฮะ ดีจังน่าสงสารกว่าข้าซะอีกนะเนี่ย อ่ะกินเถอะ
อืม โอ้
เฮ้ยนี่กินช้าๆก็ได้
อืม